สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห มาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ ถึงกับดิ้นพล่านพล่าน เมื่อรู้ว่าบอสบิ๊กเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ ถึงกับอยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะครับ เอฟ ซี และล่าสุดเพจบักเปียก ซี เอช ก็ได้โพสต์ข้อความว่า มาแล้วอีน้ำขี้ซีก น้ำใสนะครับ และก็ได้แชร์คอมเมนต์ของติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ โดยมีข้อความว่า เตรียมเอากูแขวนด้วยนะ เบส ไม่ต้องขายนั่งสวยๆ ให้บอส ซี อี โอ แห่งค่ายโตเกียวมิวสิกดู แค่นี้บอสก็หมอบราบคาบแก้วแล้ว ก็อีกหน่อยก็ได้เป็นเมียเจ้าของค่ายแล้ว บอสบิ๊กบอกเมื่อวานนี้ ได้คุยกับแม่เบส หน้าเรื่องเบสนี้บอสถึงมั่นใจแหละ บอสบิ๊กไปดูอาณาจักรบ้าน เมื่อก่อนเป็นนาริตะโตเกียวตั้งแต่เปิดเบสมา จากที่บอสบอกเป็นของนาริตะโตเกียว อาณาจักรเปลี่ยนเป็นของน้องบรีสแต่เพียงผู้เดียว นึกว่านาริตะจะครองอาณาจักรพ่อที่ไหนได้ อาณาจักรถูกเป็นของน้องบรีสพ่อบิ๊กแม่เบสแต่งงานกันต้องจดทะเบียนสมรสอยู่ ทุกอย่างก็เป็นของลูกที่พ่อแม่จดทะเบียนกันโหดมากนะบิ๊ก เกมนี้หากได้แม้กระทั่งลูกของตัวเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่านแล้วก็โอ้โหเลยนะครับ ติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ คิดเป็นตุเป็นตะมโนไปเรื่อยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เหตุการณ์ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลยนะครับ ถึงกับดิ้นออกอาการดิ้นพล่านพล่านนะครับ ออกอาการหึงหวงสนักเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สงสัยจังว่าน้ำใสคนนี้คือใครกันแน่นะครับ ยูเซอร์นี้นะครับทำไมถึงต้องร้อนรนขนาดนั้นนะครับ เอฟ ซี หากว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง คงไม่ไปผูกคอตายซะละมั้งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สงสัยนะครับ คลั่งเหมือนกับคนที่กำลังจะสูญเสียผลประโยชน์ของตนเองนะครับ เอฟ ซี ถึงได้ออกอาการหวงขนาดนั้นนะครับ สมบัติก็ไม่ใช่ของตัวเองสักหน่อยนะครับ ถึงได้มโนไปไกลมากเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สมบัติเป็นของบอสบิ๊ก ส่วนพ่อบิ๊กจะยกให้ลูกคนไหน มันก็เป็นเรื่องของพ่อบิ๊กในอนาคตนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ว่าแต่เรื่องยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลยนะครับ ติ่งน้ำเน่าถึงกับออกมาดิ้นกันสุดๆเลยนะครับ เหมือนกับว่าของที่ตนเองรักจะจากไป เป็นของคนอื่นยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี ติ่งน้ำเน่าปัญญาอ่อนนะครับ เรื่องของอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตเจ้าของชีวิตเขานะครับ เขาจะไปมีครอบครัวใหม่มีลูกใหม่มันก็เป็นเรื่องของชีวิตของเขานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เหน็ดเหนื่อยมามากก็ต้องหาความสุขให้กับตนเองนะครับ สร้างครอบครัวใหม่ให้มีความสุขกับชีวิตของตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากโพสต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าหึงเขาแหละดูออก ให้มันกลั้นใจตายแน่นะ อีน้ำขี้ซี่ เสียดายนะสิท่าแทนที่ลูกตัวเองจะได้เต็มๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านต่อมาก็บอกว่ามีคนหึงแล้ว กลัวเขาเอาเมียใหม่ ดูออกว่าหึงแล้วจ้า ก็ดีแล้วสิบ่ได้หอบเด็กน้อยหนี สงสารเด็กน้อย มันเมื่อย ฮ่าฮ่าฮ่า เนาะจ้า เต็มร้อยไม่หักจ้า เป็นอย่างหลายบ่น้อ ขนาดบ่ทันได้เกิดขึ้นจริง ยังดิ้นขนาดนี้ เป็นอย่างกับเขาคะ ถึงออกมาดิ้น แหม อยู่มันบ้าคักอีนี่ เป็นหนักแล้ว ไปคอมเมนต์ทุกโพสต์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านสุดท้ายก็บอกว่า ตัดมาที่ฝั่งตัวเอง จิ้นจนกลายเป็นจิ้ม ในเวลาแค่บ่ถึงปี คันคัก เป็นพวกเสียผลประโยชน์จากบิ๊กไง ถึงเดือดร้อนจัด มันคืออวตารมาจากพวกยายเฒ่า บ้าตัณหาทั้งนั้น อีน้ำขี้ไหลลงนรกนี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจบักเปียก ซี เอช นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน